นะครับหลังนี้เลือกใช้เป็นเมทัลชีทฉนวน PU นะครับที่จะมีความหนาเนี่ย1นิ้วเลยนะครับฉะนั้นแล้วใครที่กังวลเรื่องความเสียงดังเรื่องความร้อนเนี่ย ก็แนะนำเป็นวัสดุตัวนี้เลยนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะแนะนำนะครับแล้วก็เราก็ทำเป็นอย่างนี้เป็นประจำนั่นคือการตั้งเสาโครงหลังคาแยกออกจากตัวบ้านนะครับแนะนำว่าแยกดีกว่าครับคุณผู้ชมเชื่อผมเถอะเพราะว่าหากเราไม่ตั้งแยกเนี่ยเราไปฝากโครงสร้างไว้กับตัวบ้านอ่ะ เกิดมันวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันทรุดขึ้นมาเนี่ยมันจะดึงโครงสร้างของตัวบ้านลูกค้าเนี่ยเกิดความเสียหายเราทำการยิงระแนงชิดเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มพื้นที่ private zone นั่นเองเพราะว่ามันจะช่วยได้ค่อนข้างดีเลยในการที่อยากจะบดบังสายตาเพิ่มความเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงว่ามันอาจจะอับอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเรายิงชิดแบบนี้อากาศเนี่ยจะไม่ค่อยถ่ายเทหรอกแต่ว่าบริเวณทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่เว้นว่างอยู่บ้างลมอาจจะไม่อยู่บ้างนะครับแต่ต้องเข้าใจกันก่อนว่ามันอาจจะอับอยู่บ้างพูดกันตรงๆนะครับหากใครดูแล้วชอบอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่างานลักษณะนี้ เหมือนที่ผมเคย present ไปหลายๆ ครั้งว่ามันจะเป็นงานที่เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่ ประหยัดงบหรือมีงบที่ค่อนข้างจำกัดแต่ว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวอยากได้หลังคาในการกันฝนกันแดดนะครับก็แนะนำเป็นลักษณะนี้ มาครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับเด็กแสงจาก Dmtcons นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มากลับมากันอีกครั้งนะครับที่หน้างานนี้โมดิวิลล่าเพชรเกษม69นะครับหากใครยังจำได้หน้างานนี้เราเคยพามาดูแล้วก่อนที่งานจะเสร็จ นะครับวันนี้เราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้งานมันเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าอาจจะสนใจนะครับงานต่อเติมหลังคาหน้าบ้านหลังบ้านนะครับที่แบบประหยัดงบเป็นยังไงรายละเอียดจะสวยขนาดไหนมาตามผมมา ครับก่อนที่เราจะลงถึงเรื่อง detail ของงานหลังคาหน้าบ้านกันนะครับอยากให้ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่เนี่ยช่วย อย่างนี้ดีกว่าทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าสเปคงานหลังคาของบริษัทเรานะครับเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย3สเปคมีสเปคไซส์ M L XL นะครับที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นไซส์ L นะครับมันก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆในเรื่องของ pattern ของไซส์เหล็กต่างๆในส่วนต่างๆนะครับส่วนหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ทีมงานขึ้นเลยเริ่มจาก M กันก่อนM จะเป็นลักษณะนี้นะครับลองสังเกตกันก่อนนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง นะครับ L ก็แบบนี้เลยนะครับส่วน XL จะเป็นแบบนี้ พอเดาออกกันบ้างยังครับเท่าที่ดูไป ที่เห็นเด่นๆชัดๆที่สุดจะเป็นในเรื่องของอาเสด้านหน้านะครับหรือจริงๆใช้คำว่าอาเสรัดรอบก็ได้นะครับโดยอาเสเนี่ยที่ใช้รัดรอบครับมันจะแตกต่างกันออกไปของแต่ละไซส์ มันแตกต่างทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ pattern การซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำรวมไปถึงราคาด้วยนะครับที่จะแตกต่างก็สามารถเลือกได้เลยว่า มี budget เท่าไหร่ อยากจะเน้นความสวยงามไหมหากจะคุมงบหน่อยก็แนะนำเป็น M นะครับหากอยากได้ความสวยด้วย budget ที่เราพอไหวอยู่ก็ L ลักษณะนี้หาก budget สูงขึ้นไปเลยต้องการความสวยแบบ จัดเต็มก็แนะนำเป็น XL นะครับมาทีนี้เรามาพูดถึงสเปคต่างๆกันบ้างสำหรับไซส์ L นะครับให้สังเกตอย่างนี้เดี๋ยวลอง pan ไกลๆ เห็นไหมครับว่าไซส์ L เนี่ยมันจะเป็นไซส์ที่จะเริ่มซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำได้แล้วคำว่าซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำคืออะไรคือให้ลูกค้านึกภาพตามนะเวลามองมาเนี่ย จุดสังเกตเนี่ยมองมาแทบจะไม่เห็นขอบแผ่นขอบรางเลยใช่ไหมครับจะเห็นก็ไอ้เจ้าเหล็กนี่แหละ นั่นเองเราเลยเรียกว่าการซ่อนแผ่นซ่อนรางนะครับเพราะว่ามันจะดูสวยงามดูเรียบร้อยเท่านั้น นะครับเนี่ยอาเสรัดรอบตัวเนี้ย เราจะใช้เป็นขนาด6 คูณ 2 นิ้วนะครับรัดรอบเลยสำหรับไซส์ L มาแต่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูรายละเอียดด้านในของหลังคานะครับเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนสักนิดนึงระหว่างบ้าน สำหรับลูกค้าที่รับชมอยู่แล้วมีความสนใจอยากจะต่อเติมหลังคานะครับตรงนี้จะเป็นเรียกว่าผมแบ่งปันทริคละกัน เห็นไหมครับว่าระหว่างบ้านเนี่ยระหว่างหลังคาของลูกค้ากับเพื่อนบ้านเนี่ย มันมักจะมีช่องว่างอยู่เสมอใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจะต้องทำการครอบข้าง หรือครอบแผ่นหลังคาระหว่างบ้านนะครับมันจะเป็นแผ่นเลย ครอบพาดหากันผมแนะนำอย่างนี้ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำ นะครับอยากให้พูดคุยกับเพื่อนบ้านสักเล็กน้อยนะครับพูดคุยเพื่ออะไรเพื่อว่า พูดคุยเพื่อนบ้านตรงๆเลยว่าเนี่ยเราเนี่ยจะทำแผ่นครอบไว้ให้เพื่อกันฝนสาดกันน้ำหยดนะครับฉะนั้นแล้วค่าใช้จ่ายมันสามารถร่วมแชร์กันได้ใช่ไหมครับเพราะว่าผู้ที่ได้ผลประโยชน์ก็คือทั้งคู่นะครับคือทั้งของ ลูกค้าเองและก็เพื่อนบ้านเองนะครับจะสามารถป้องกันฝนสาดได้ดีเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็แนะนำไว้1ทริคนะครับมาทีนี้เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดของหลังคาด้านในกันบ้างมาเราก็เข้ามาด้านในกันแล้วนะครับในส่วนของงานหลังคาหน้าบ้านสำหรับวันนี้ผมอาจจะพูดโดยรวมแล้วกันคร่าวๆแล้วกันเนื่องด้วยว่าครั้งที่แล้วเราก็มาถ่ายกันไปแล้วแล้วก็มีอีกหลายๆคลิปมากมายเลยที่ผมพูดเรื่องรายละเอียดของหลังคาไปนะครับท่านผู้ชมอาจจะเบื่อกันฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พูดรวมๆคร่าวๆแล้วกันมาเริ่มกันที่อันนี้ก่อนเลยวัสดุมุงหลังคานะครับหลังนี้เลือกใช้เป็นเมทัลชีทฉนวน PU นะครับที่จะมีความหนาเนี่ย1นิ้วเลย นะครับฉะนั้นแล้วใครที่กังวลเรื่องความเสียงดังเรื่องความร้อนเนี่ย ก็แนะนำเป็นวัสดุตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเดินมานะอุณหภูมิด้านนอกด้านในเนี่ยต่างกันเลยนะครับจะช่วยได้ดีในการป้องกันความร้อนนะครับทีนี้ อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะแนะนำนะครับแล้วก็เราก็ทำเป็นอย่างนี้เป็นประจำนั่นคือการตั้งเสาโครงหลังคาแยกออกจากตัวบ้านนะครับแนะนำว่าแยกดีกว่าครับคุณผู้ชมเชื่อผมเถอะเพราะว่าหากเราไม่ตั้งแยกเนี่ยเราไปฝากโครงสร้างไว้กับตัวบ้านอ่ะ เกิดมันวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันทรุดขึ้นมาเนี่ยมันจะดึงโครงสร้างของตัวบ้านลูกค้าเนี่ยเกิดความเสียหาย ฉะนั้นแล้วมันจะไม่ได้แก้กันแค่หลังคาแล้ว คุณลูกค้าจะต้องแก้ถึงไอ้ตัวบ้านที่มันดึงออกมาด้วยที่มันร้าวออกมาเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายบานปลายอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วก็แนะนำว่าตั้งแยกอย่างนี้ซะดีกว่านะครับโดยเสาที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเสาขนาด4คูณ4นิ้ว นะครับผมตั้งแยกเลยทั้ง2จุดมันจะได้เป็นจุดรับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนเสาคู่หน้าเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ fix นะครับอยากจะตั้งเป็นเดี่ยวแบบนั้นก็ได้แต่สำหรับอันเนี้ยลูกค้าเราต้องการความสวยงามนะครับก็เลือกรับเป็นเสาแผงหรือเสาแต่ง นะครับส่วนสเปคของเสาแผงของเราก็มีให้เลือกมากมายว่าอยากได้เหล็กข้างนอกกี่นิ้วเหล็กข้างในกี่นิ้วตรงนี้เดี๋ยวพูดคุยกับโปรเจกต์ที่เข้ามาหน้างานนะครับว่าอยากได้เป็นลักษณะไหนเดี๋ยวเขาจะมีตัวอย่างให้ดู นะครับก็เลือกเลยเสาแผงตามที่เราชอบแต่สิ่งที่สำคัญเลยขาดไม่ได้การหล่อตีนเสาเห็นไหมครับเราทำอย่างนี้เสมอ มันจะได้ยืดอายุการใช้งานของเราออกไปนะครับตัวเพจตัวรอยเชื่อมมันจะได้ไม่ผุไม่ก่อน นะครับทำให้อายุมันสั้นลงมาทีนี้ที่อยากรู้กันละ สไตล์หลังคาของเราส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นลักษณะเป็นสไตล์ modern นะครับมัน modern ยังไง หนึ่งเลยดูได้จากเนี่ยครับแปเนี่ยเราจะเดินเป็นแปคู่นะครับลักษณะเป็นแปคู่ นะครับ ใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับในการทำเราจะเดินตอนหนึ่งอันเนี่ยเดินเป็นคู่นะครับความห่างก็ตามที่เรากำหนดไปเลยตามที่วิศวะของเราออกแบบไว้เป็นสเปคประจำของเราเนี่ยแหละนะครับโดยมีระยะแอดหรือความห่างเนี่ยที่ไม่เกิน60เซนนะครับผม ทีนี้มาถึงจันทันกันบ้างจันทันเราจะใช้สเปคเหล็กที่3คูณนิ้วครึ่ง นะครับอย่างนี้เลยก็ต้องมาคำนึงเรื่องระยะห่างกันดีๆแล้วกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ นะครับสำหรับจันทันน่ะของสเปคบริษัทเราจะใช้กันอยู่ที่ไม่เกิน90เซน นะครับอาจจะไม่ได้ตรงตามที่มาตรฐานเขาระบุเพราะว่ามาตรฐานเขาระบุไว้ที่1เมตรใช่ไหมครับของเราย่นเข้ามาเพิ่มความถี่ให้มันอีกมันจะได้แข็งแรงเวลาสำหรับท่านที่ติดแอร์นะชั้น2มีคอยร้อนไว้ชั้น2เวลาล้างแอร์มันจะได้ง่าย นะครับเดินได้เลย service ได้เต็มที่ไม่แอ่นไม่ตกท้องช้างอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับสเปคนี้มาคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาสู่งานต่อเติมด้านหลังกันแล้วต้องบอกอย่างนี้ก่อนงานตอนนี้ครับเราได้มีการส่งมอบเข้าไปแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าก็เริ่มย้ายของเข้ามาแล้วฉะนั้นอย่าว่ากันนะถ้ามันมีของอยู่บ้างนะครับอาจจะดูแบบรกสักนิดนึงนะครับตามจริงเลยเราถ่ายกันตามจริงนะครับเราส่งไปเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยในเรื่องสเปคอ่ะผมเคยพามาเจาะกันไปแล้วครั้งหนึ่งแต่สำหรับวันนี้ผมจะพามาดูความสวยงามกันว่างี้ดีกว่าความสวยงามหลังงานเนี่ยมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับพูดถึงหลังคากันก่อนนะครับเพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเราจะต่อเติมทั้งหมดเนี่ย3งานนะครับก็จะมีงานหลังคางานระแนงงานกระเบื้องปูพื้นใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มที่งานหลังคาก่อน งานหลังคาเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างจากหน้าบ้านสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งวัสดุก็ไม่ได้ต่างกันเหมือนกันเลยเมทัลชีทฉนวน PU เหมือนกัน นะครับสิ่งที่จะต่างกันนั่นก็คือในเรื่องของ เสาโครงหลังคานั่นเอง ต่างกันยังไงคุณผู้ชมลองทายกันดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเล็กแล้วทำไมมันถึงเล็กอ่ะหน้าบ้านหลังบ้านทำไมใช้ต่างกันอ่ะไซส์ต้องบอกงี้ครับวิศวกรเราเนี่ยได้มีการคำนวณนะครับว่าจริงๆอ่ะมันใช้3คูณ3นิ้วก็พอเพราะว่าอะไรเราตั้งถี่เห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วเราใช้ไซส์เนี้ยก็พอไม่จำเป็นจะต้องไซส์ใหญ่หรอกมันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่เพราะหลังบ้านเนี่ยพื้นที่มันก็จำกัดอยู่แล้วนะครับผมจบกันไปในเรื่องของหลังคาเนี่ยก็เรียบร้อยสวยงามปกติเดินไฟอะไรไว้ให้อย่างดีนะครับทีนี้มาถึงไฮไลท์กันบ้างในเรื่องของระแนงแบบชิดนะครับระแนงแบบชิดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับทำความเข้าใจกันก่อนว่าการที่ลูกค้าต่อเติมระแนงเช่นนี้นะครับ ในเรื่องของ การที่มันจะไม่ให้ฝนสาดเนี่ย มันจะมีอยู่บ้างนะครับเราต้องทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ทำการก่อผนังทึบถูกต้องไหมครับ เราทำการยิงระแนงชิดเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มพื้นที่ private zone นั่นเองเพราะว่ามันจะช่วยได้ค่อนข้างดีเลยในการที่อยากจะบดบังสายตาเพิ่มความเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงว่ามันอาจจะอับอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเรายิงชิดแบบนี้อากาศเนี่ยจะไม่ค่อยถ่ายเทหรอกแต่ว่าบริเวณทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่เว้นว่างอยู่บ้างลมอาจจะไม่อยู่บ้างนะครับแต่ต้องเข้าใจกันก่อนว่ามันอาจจะอับอยู่บ้างพูดกันตรงๆนะครับผมก็จะยิงชิดเช่นนี้เลยใช้ระแนงหน้า3ในการยิงนะครับโดยตีเป็นแนวนอน สีที่ใช้ก็จะเป็นสีไม้สักนะครับหากใครดูแล้วชอบอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่างานลักษณะนี้ เหมือนที่ผมเคย present ไปหลายๆครั้งว่ามันจะเป็นงานที่เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่ประหยัดงบหรือมีงบที่ค่อนข้างจำกัดแต่ว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวอยากได้หลังคาในการกันฝนกันแดดนะครับก็แนะนำเป็นลักษณะนี้ ทีนี้มาถึงในส่วนของพื้นกันบ้างนะครับพื้นเนี่ยถ้าคลิปที่แล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพื้นปูนเปล่าๆเลยนะครับลูกค้าก็ได้ให้เราเนี่ยปูกระเบื้องพื้นไปด้วยนะครับแล้วก็ช่วยเช็คระดับพื้นกันสักนิดนึง ให้ดูแล้วมันเรียบร้อยกว่าเดิมประมาณนั้นว่าง่ายๆนะครับ เราก็ปูให้เรียบร้อยเสร็จสรรพกระเบื้องที่ใช้ก็มีขนาด4คูณ40คูณ40นั่นเองนะครับแต่จุดสังเกตเลยที่เราใส่ใจนั่นคือในเรื่องของฝา service จำได้ไหมครับที่ผมพูดไปคลิปที่แล้ว เนี่ยฝา service หน้าต่างฝา service ที่เราใช้ใส่ให้ลูกค้าก็จะเป็นลักษณะนี้คือฝาสแตนเลสเลยนะครับ แต่มาดูด้านนี้ก่อน แล้วทำไมเนี่ยไม่ใส่ฝาสแตนเลสใช่ไหม ตรงนี้ลูกค้าเนี่ยเป็นความต้องการของลูกค้านะครับลูกค้าอยากจะได้เป็นลักษณะแบบบ่อพักเช่นเดิมนะครับแต่เราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะบ่อพักเราก็ปูกระเบื้องแล้วก็แต่งร่องให้มันมีลักษณะคล้ายกับบ่อพักเดิมที่สุด นะครับส่วนจุดไหนที่ลูกค้าไม่ต้องการให้มันเป็นบ่อพัก เราก็ใส่ฝา service ให้หมดนะมันจะได้เรียบร้อยกว่ากันเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้ชัดๆนี่ฝา service สแตนเลสอย่างดีนะครับสามารถ ไม่ใช่ว่าปิดแล้วปิดเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตกใจสามารถไขเนี่ยกรณีอยากจะ service ได้ง่ายเลยเพราะว่าไม่ต้องกลัวด้วยว่ากลิ่นจะเล็ดลอดเพราะว่าใต้ฝามันจะมีซีลยางหรือ O-ring นั่นเองทำให้ป้องกันกลิ่นป้องกันพวก สัตว์แมลงพวกแมลงสาบ งูตัวเล็กๆอะไรพวกนี้ได้ดีเลยไม่ต้องกังวล นะครับส่วนเรื่องการเดินท่อของปั๊มน้ำเนี่ยตรงนี้ บอกงี้ดีกว่า คือเดิมทีเนี่ยเราไม่สนเลยว่าลายของท่อเขาจะเดินไว้แบบไหนนะครับขอแค่เราเช็คไดอะแกรมดีๆการต่อทางเดินของน้ำดีๆแต่เราจะคำนึงว่าเราต้องเดินให้เรียบร้อยนะครับนี่เรียบร้อยยังไงอาจจะดูเรียบร้อยไหมนะครับนะ ไม่ต้องงงนะว่าทำไมต้องดัดต้องงอเดินไปเรียบๆไม่ได้เหรอตรงนี้มันเป็นหลักการของช่างเขานะครับ ส่วนแทงน้ำวันนี้ลูกค้าก็จัดมาเห็นไหมที่ผมเคยแนะนำไปว่าถ้าพื้นที่ค่อนข้างจำกัดก็แนะนำเป็นทรงสูง เนี่ยทรงสูงอย่างนี้เลย ถึงจะช่วยเราเนี่ยเพิ่มพื้นที่ได้ค่อนข้างดีนะครับไม่กินพื้นที่มากไม่เสียพื้นที่เยอะ นะครับครับทีนี้ ทุกผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะกังวลนะครับลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลว่า มีรางน้ำป่ะเนี่ยถ้าไม่มีนี่ผิดกฎหมายนะมีป่ะเนี่ยมีนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับแพทเทิร์นหลังคาเราอะครับมันจะเป็นแบบซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้มันถูกซ่อนไว้หมดแล้วคุณผู้ชมดูอยู่อาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่จริงๆมันมีเนี่ยชะโงกออกไปตรงนี้อาจจะเห็นหรือดูจากท่อฟอร์เดนท่อเดนน้ำฝนก็ได้ก็จะเห็นชัดเจนว่าเรามีการใส่รางน้ำเข้าไป นะครับผมส่วน pattern ของโครงหลังคาของงานหลังบ้านอ่ะที่ผมไม่ได้พูดเพราะว่ามันเหมือนกันหน้าบ้านเลยเหมือนกันเป๊ะๆทุกอย่างไม่ว่าแปรห่างเท่าไหร่แปรคู่จันทันห่างเท่าไหร่เหมือนกันทุกประการนะครับผมส่วนไฟเนี่ยก็เหมือนกันหน้าบ้านเลยก็คือเป็น LED แบบกล่องนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนที่ผมบอกไฟ LED เนี่ยเรามีให้เลือก2สีจะขาวหรือดำก็ได้ขึ้นอยู่กับสีโครงหลังคานะครับมันต้องกลืนกันนะครับไม่งั้นมันจะดูโดดไป นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยที่ผมพามาดูเนี่ยหลังจากงานเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากเราส่งมอบเรื่องความสวยงามนะครับหากผู้ชมที่รับชมอยู่ดูแล้วเกิดความสนใจหรือมีไอเดียที่ตรงกับบ้านหลังนี้เลยนะครับแล้วก็มี อยากจะประหยัดงบเหมือนกับบ้านหลังนี้เลยนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ยังไม่ทำมาปรึกษากันก่อนได้นะครับผมไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะครับมาพูดคุยมาปรึกษามาแจ้งความต้องการกันก่อนเดี๋ยวเราแนะนำให้อย่างแน่นอนนะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้นะครับหากใครสนใจนะครับอยากจะต่อเติมหลังคาแบบนี้นะครับระแนงแบบนี้หรือการปูพื้นกระเบื้องแบบนี้นะครับก็อยากจะแนะนำให้มาพูดคุยนะครับพูดมาปรึกษากันก่อนได้นะครับทุกเรื่องเลยที่เกี่ยวกับงานต่อเติมหรือสร้างบ้านนะครับเรายินดีให้คำแนะนำได้ในทุกๆท่านนะครับผมเหมือนเดิมครับหากสนใจติดต่อก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับบริษัท Dmtcons บริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมงานรีโนเวทหรือแม้กระทั่งงานสร้างบ้านนะครับหรืออาคารพักอาศัยเราดูแลให้ท่านครบวงจรเลยนะครับเหมือนเดิมครับฝากท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปติดตามช่องทางการติดตามของเราตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานขึ้นไว้เลยฝากด้วยครับเราตั้งใจทำกันจริงๆนะครับไม่ว่าจะผมหรือทีมงานนะครับเราตั้งใจกันเต็มที่สุดๆนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กันสักนิดนึงนะครับผมเหมือนเดิมครับก่อนจากไปฝากไว้หนึ่งคำคมนะครับ ก็คงมีแต่พระนั่นแหละที่ต้องการฉันขอบคุณครับ